ศิลปินเพื่อชีวิตครับ
เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ
ซมซานคีซีฮะ
หลับฝันแล้วมาภาพเธอคอยหลอนทุกคืน
เอาเนาะ
หลับลงท่าใดอยากนอนไม่ยอมตื่น
ไม่ทันเนาะ
กับทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล
นี่มันใช่เสกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ค่อยรู้อะไรกับเขามากหรอก
ก็ได้แต่เพลอแต่ฝันลอ
อันนี้ส่วนหนึ่งของเสก
เออ
งหอม
8 ส่วนเหลือส่วนนึง ไม่ใช่4 ส่วนนะ
ก็ลง
ส่วนเลย
8 ส่วน
ชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว
โอ้ย
นานมันต้องแบบนี้ถึงจะ
ที่ไรจิตใจ ช่วยดีช่วยดี
กลัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมาโอ้ย
เวลาที่เจอ
เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
ให้เสียงใหญ่กว่านี้นิดนึงเพิ่มเสียงใหญ่
ใจสักคน
เพิ่มเสียงใหญ่นิด เพราะมาเริ่มกำลังเราไม่ค่อยได้ชัดเจนต้องเพิ่มเสียงใหญ่นิดหนึ่งเพราะยาก
อ๋อ มันอยู่ที่คีย์
ป่า เพราะอันนี้มันจะเป็น
มันอยู่ที่คีย์
หากเธอมีใจก็บอกมาสักหน่อย
กรรมการที่ว่า ไล่หน้า
โอ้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 
อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย
เต็มให้มันเต็มเนี่ยกรรมการเดี๋ยวจะ
นานนานมันซ้ำซากรู้ไหม
แต่ถ้าอะไรมาปิดปากก็ดีหน่อยนึงเนอะเพราะว่าป้องกันด้วย
เรามีแอลกอฮอล์
เธอนำใจฉันเองจะบ้า
เรา ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์
ตาย
เพลงเนี่ยมันต้องร้องให้สดให้เต็มเสียง ขึ้นก็ให้มันแหลมลงก็ให้มัน บางทีแล้วมึงเสือกอะไรด้วยแหละไม่ใช่หยอกเย้ากันเลยเดี๋ยววันนี้แล้วก็ว่ากันไปให้มันสนุก แต่ถ้าคนฟังเป็นเขาก็เข้าใจนะ จังหวะการขึ้นการอะไรมันมี
นี่ไม่ใช่คีย์ที่เขาเล่น ต้นฉบับนะ คีย์ซีอาจารย์โด่งเล่นคีย์ซีเล่นคือให้
นี่แว่นใครวะเนี่ย
อันผม
ก็เหมือนกันเลยว่าเรา